นั่งฟังธรรมก็เป็นการปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมไม่จำเป็นจะต้องไปเดินจงกรมนั่งสมาธิอย่างเดียว พระองค์บอกว่าผู้ใดเนี่ยตั้งใจเงี่ยโสลงสดับ ใครตั้งใจเงี่ยโสลงสดับนิวรณ์ห้าจะดับ เมื่อนิวรณ์ห้าดับโพชฌงค์เจ็ดจะบริบูรณ์ จิตจะหลุดพ้นจากอาสวะ นี่คือขั้นตอนของการ นั่งฟังธรรมแล้วจิตหลุดพ้น ดังนั้นคนในครั้งพุทธกาลเขาจึงอยากฟังพุทธวจนะอยากฟังคำที่ออกจากปากพระศาสดา เพราะเขาเชื่อว่าคำพระศาสดา จะทำให้เขาบรรลุธรรมได้ เขาจึงวิ่งหาไปฟังธรรมไง ดังนั้นการวิ่งหาฟังธรรมต้องฟังธรรมพระศาสดา และพระศาสดาบอกธรรมะของพระองค์เนี่ยคือกระแสแห่งธรรม เพราะกระแสแห่งธรรมย่อมถูกต้องบุคคลใครเล่าจะพึงรู้ได้นอกจากตถาคต ถ้าพระธรรมของพระองค์เนี่ยพุทธวจนะจริงๆแล้วถูกต้องบุคคลทางโสตะทางหูเนี่ย ไม่มีใครรู้